เพื่อนๆชาว True คะท่าน CEO คุณศุภชัย เจียรวนนท์ยกทีมคณะผู้บริหาร พร้อมทีมงาน Network ประกาศความพร้อม โชว์ศักยภาพผู้นำเทคโนโลยี 4G รายแรก และ 3G ที่ดีที่สุด และย้ำอีกนะคะว่า 4G จาก TrueMove H เร็วจุงเบย ณ ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างยิ่งใหญ่และสมศักดิ์ศรี ตอกย้ำความเป็นผู้นำเทคโนโลยี 4G จาก TrueMove H ที่เร็วกว่า แรงกว่า ให้ผู้สนใจได้สัมผัสประสบการณ์จริงก่อนใคร
4G นะครับก็จะเป็นอีก milestone หนึ่ง เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง ของ ประเทศไทยเรา นะครับโดย True เราก็มีความภาคภูมิใจนะครับในการที่เป็นส่วนร่วม ในการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของประเทศเนี่ยให้ก้าวไกลขึ้นอีกขั้นหนึ่ง โดยวันนี้เรามาเริ่มเปิดตัวเรื่อง 4G ที่สยามพารากอนเป็นที่แรก แต่แน่นอนไม่ใช่ที่สุดท้ายนะครับ เรามีแผนการ ที่เราจะขยาย 4G อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นของ True Corporation ในการที่เรามาประกาศนะครับตัวในการที่จะ launch 4G ขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาว True เชียวนะคะ ทุกสิ่งเป็นจริงได้เพราะเรามีกันและกัน กว่าจะถึงวันนี้จากใจทีมงาน Network Engineering ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ จนณวันนี้พร้อมโชว์ถ่ายทอดสดระบบ HD ผ่าน 4G ออกอากาศช่อง TNN HD อีกทั้งเปิดโอกาสให้สัมผัสได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่ง ดาวน์โหลด อัปโหลด และชมวิดีโอคุณภาพสูงระดับ HD แบบไม่สะดุด ครั้งแรกในไทย ที่ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือทุกคนทีมงานทุกๆคนนะครับช่วยทำงานกันอย่างเต็มที่ครับเรามีเวลาที่จำกัดแล้วก็มีสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนหลายๆอย่างนะครับเป็นครั้งแรกก็ทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ
จริงๆเห็นงานแค่วันนี้เราถ่ายทอดประมาณสักชั่วโมงเดียวนะครับแต่จริงๆก็เตรียมงานกันประมาณ3 อาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็จริงๆพวกนี้ก็อดนอนกันมาคนละ4 คืนบ้าง3 คืนบ้างก็เหนื่อยกันทุกคนนะครับแต่ไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยก็ขอก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทีมงาน Network Engineering เท่านั้นนะคะ อีกทั้งทีมงาน Operation and Maintenance ต่างตบเท้ารวมพลังภายใต้การนำของคุณวิชารักษ์พงไพโรจน์ Group Chief Operating Officer ย้ำความพร้อมอย่างมั่นใจ สานต่อเจตนารมณ์ของท่าน CEO คุณศุภชัยเจียรวนนท์ที่เชื่อมโยงทุกภาคส่วนในทุกมิติ ให้พวกเราชาว True ร่วมกันประกาศความพร้อมอย่างมั่นใจ และเดินหน้ารักษาความเป็นผู้นำ 3G ที่ดีที่สุด ขยายเครือข่ายคุณภาพครอบคลุมยิ่งขึ้น ตั้งเป้า 18,000 สถานีฐาน ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ชูบริการภายใต้แบรนด์เดียว TrueMove H Lifestyle Network ที่พัฒนาและผสมผสานด้วยจุดเด่นของเทคโนโลยีบนหลากหลายความถี่ เพื่อเติมเต็มไลฟ์สไตล์และเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วสูงสุด รองรับการใช้งาน Data ที่เติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เตรียมพร้อมให้บริการ 4G เฟสแรกใจกลางเมือง ทั้งสยามสแควร์ สีลม สาทร และขยายเพิ่มเติมกว่า 2,000 สถานีฐานในอีก 15 หัวเมืองหลักในสิ้นปีนี้นะคะ